สบายดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ 2025 จ้าทุกคน มื้อนี้น้องมีสินำคลิป ในมื้องานจุดพลุ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่สะพานเจ้าตากสิน ที่เมืองไทยเนาะทุกคน ว่าบรรยากาศสิเป็นแบบใดสิสวยงามอลังการขนาดไหนคนจะหนาแน่น เยอะมากขนาดไหนน้องมีก็ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งไปชมด้วยตนเองเนาะทุกคนน้องมีก็เอาคลิปนี้จากช่องบอกเกเหลงมาทำ reaction เผยแพร่ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมายังคลิปนี้หลายๆเด้อเฮาก็ไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลย โอ้ คนเยอะมาก โอ้โห ว้าว สุดยอดมากทุกคน โอ้โห
ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าถนนน่าจะปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ
คน
อ๋อเตือนนะครับบนสะพานนะครับออกไปไม่ได้เลย
ว้าว
เข้ามาแล้วออกไปไม่ได้แล้วครับ ปิดสะพานไปเรียบร้อยแล้วครับพี่ๆคนมานับ
โอ้โห
แสนนะครับครึ่งล้าน ได้นะครับ เยอะสุดๆนะครับสะพานอันกว้างใหญ่นะครับมองไป
สุดยอดมากทุกคน โอ้โห สุดยอดมาก ว้าว คน นักท่องเที่ยว โอ้โห
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่ๆ FC บอกกิหลัง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
สุดยอดอลังการมากเมืองไทย
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สะพานพระเจ้าตากสินนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตงาน Thailand Amazing Countdown นะครับประจำปี 2024 นะครับ หรือว่า 2025 นะครับพูดผิดนะครับพี่ๆประจำ 2025 นะครับวันนี้ สังเกตว่านะครับบนสะพานพระเจ้าตากสินนะครับ ปิดถนนไปเรียบร้อยนะครับโอ้โห ยิ่งใหญ่ใส่จัดเต็มนะครับก็คือปิดถนนไว้แล้วนะครับหลายเลนมากๆนะครับเหลือช่องสัญจรไว้ประมาณ1เลนไปกลับนะครับ
โอ้โห
กับประมาณ2เลนนะครับถ้าไปกลับ
พี่ครับหยิบให้หน่อยครับ
เบิ่งครับพี่ๆมองมาไปไกลๆน่าจะเป็นเอเชียทีคนะครับตรงนั้น
คนเยอะมากอีหลีทุกคน
มองไปแบบสุดสายตานะครับคนมาครึ่งล้านเลยนะครับพี่ๆวันนี้ที่สะพานพระเจ้าตากสินนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับป๊าด แค่ไม่เชื่อสายตาว่าจะมาเยอะขนาดนี้นะครับ
โอ้โห
ถือว่าไทยจัดใหญ่มากๆนะครับพี่ๆเบิ่ง สะพานอันกว้างใหญ่ยาวนะครับก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มารอชมพลุหรือว่ารอ เขาดาวที่ไทยแลนด์นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับขณะนี้ใกล้เวลาแล้วนะครับ ทุกคนก็ใจจดใจจ่อนะครับที่จะมารอชมพลุที่ไอคอนสยามนะครับตอนนี้เรือ คิดว่าจะ เรือบรรทุกพลุหรือว่าเตรียมพลุนะครับก็มาจอด
โอ้โห
เรียนแถวที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ ครับ ประเทศไทยทำให้พลังต่างชาติต้องทึ่งนะครับต่างชาติก็มาหลายนะครับไทยจับระดับนานาชาติเลยนะครับหลายประเทศเข้าร่วมนะครับ ยิ่งใหญ่ระดับโลกจริงๆนะครับ
โอ้โห คน
มองไปทางไหนก็เห็นแต่นักท่องเที่ยวนะครับ คนครึ่งล้านนะครับพี่ๆตรงสะพานพระเจ้าตากสินนะครับ ยังไม่รวมที่อื่นๆด้วยนะครับ ไอคอนนะครับบอกไว้เลยวันนี้บอกแหล่งเจอเขาไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆทุกคนใจจดใจจ่อนะครับเริ่มนับเวลาถอยหลังกันแล้วนะครับ Amazing Countdown ที่ไทยแลนด์นะครับ นะครับ ปาด รุ่นกันนะครับพี่ๆว่าจะคึกคักขนาดไหนนะครับ
โอ้ ว้าว สวยงามหลายทุกคน โอ้โห ว้าว สวยงามมาก โอ้
สุดยอดนะครับพี่ๆ สุดจะบรรยายนะครับสมการรอคอย
โอ้โห
อีกฝั่งนะครับตรงนั้นก็จะเป็นเอเชียทิกก็เยอะนะครับ
โอ้
ทั่วแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มีทุกที่
ว้าว โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเยอะมากๆลงทุนทำถึงจริงๆนะครับราคาพลุนี่ก็น่าจะเป็นล้านหลายล้านก็ว่าได้นะครับ สุดยอดมากๆนะครับ
โอ้
อีกฝั่งนะครับพี่ๆบอกคือหลังจะหันกล้องให้ดูนะครับที่เอเชียทิกครับ เอเชียทิกก็มีเหมือนกันนะครับพี่ๆ นั่นบอกนะครับทั่วทุกมุมของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับขึ้นมาสะพานพระเจ้าตากสินนะครับจะได้เห็นพลุแบบ360 องศาเลยนะครับ ต้องตะลึงเลยแบบนี้นะครับ
โอ้ สวยงามหลาย โอ้ คนเยอะมากทุกคนโอ้โห เยอะสุดๆจ้า โอ้ โอ้โหคน เยอะจริงๆ โอ้พลุสวยงามมาก โอ้คน เยอะมาก ว้าว
สุดยอดมากๆครับอ๋อ จุดพลุยาวมากๆนะครับ ตั้ง6 นาทีแล้วนะครับน่าจะ10 นาทีนะครับ น่าจะหลายล้านจริงๆนะครับพี่ๆราคาพลุที่เอามาจูด ลงทุนจริงๆนะครับไทยแลนด์
โอ้
ไม่รู้จะดูทางไหนนะครับพี่ๆบอกกันเลยนะครับ ทางไหนก็มี
ว้า ว สวยงามมาก โอ้โห โอ้ สุดยอดจ้าว้าว
ว้าว
ว้าวสุด
Happy New Year Happy New Year คนบนสะพานนะครับต่างตบมือร้องสนั่นนะครับนี่คือความ
ยอดจ้า โอ้โห
Amazing ของเขาดาวไทยแลนด์นะครับต่างชาติให้ความสนใจนะครับหลั่งไหลกันมาล้นสะพานไทยทำถึงนะครับพี่ๆปิดสะพานไปเลยนะครับเนื่องในโอกาสปีใหม่นี่นะครับ Happy New Year นะครับบอกกันแหล่งกาขออวยพรให้พี่ๆ FC นะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับตลอดปีเลยเด้อนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่มาให้กำลังใจบอกกันแหล่งนะครับเดี๋ยวบอกกันแหล่งก็จะขอ อนุญาตนะครับพี่ๆอัปเดตคลิปเป็น2ตอนให้พี่ๆรับชมนะครับหลังจากผู้จบก็อีกจะเป็น EP 1นะครับ สำหรับงานผู้ที่ สะพานพระเจ้าตากสินนะครับหรือว่าไอคอนสยามนะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับได้ชมหลายทางมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเชียทิกก็ชมได้นะครับไอคอนสยามก็ชมได้นะครับโอ้คน
โอ้โห
ครึ่งล้านนะครับที่สะพานพระเจ้าตากสินนะครับจัดใหญ่ปิดสะพานไปเลยนะครับสุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเบื้องรถไฟฟ้าวิ่งแล้วรถไฟฟ้าวิ่งแล้วนะครับ ไทยแลนด์ทำถึงมากๆนะครับ สมเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับยินดีนำนักท่องเที่ยวเข้าไทยนะครับที่35 ล้านกว่าๆคนพอดีพอดีนะครับปีนี้ครับ เบิ่งครับอ๋อ เยอะเกินเลเวลจริงๆนะครับเกินคำบรรยายนะครับ
ยอดจ้า
งานสดๆนะครับ
โอ้โห
สมการรอคอยของคนเกือบ ทั่วโลกนะครับพี่ๆ คนทั่วโลกนะครับเพราะว่าเพื่อนไลฟ์สดเนี่ยนะครับสมการรอคอย สมหน้าสมตานะครับ ใหญ่ๆไทยชอบทำอยู่แล้วนะครับนี่แหละคือไทยแลนด์นะครับทำอะไรก็ให้ต่างชาติได้ ประทับใจนะครับในงานมาเที่ยวครั้งนี้นะครับมา ลงทุนนั่งเครื่องบินมาเขาดาวที่ไทยแลนด์นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีอย่างหลายครับบอกกันแรงกะจะอัปเดตอีกคลิปในพี่ๆรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอกกันแรงทำคลิปต่อไปนะครับถ่ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ว้าวทุกคนกับงานจุดพลุส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2025 จ้า คนเยอะมาก หนาแน่นมากเลยทุกคน ไทยจัดใหญ่อลังการมาก คนไปรอดูชมพลุโอ้โห เยอะสุดๆทุกคน โอ้สุดยอดมาก สำหรับท้ายคลิปนี้น้องมีกสิขอตัวไปก่อนเด้อทุกคน สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันตลอดปี 2568 นี้นะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีสบายดีจ้า